ครับอ้าวผู้เดินทางก็ให้ปลอดภัย ผู้อยู่ก็ให้มีชัยผู้ไปก็ให้มีโชค
นักข่าวว่าไปว่าคือเนี่ยเอา เอาไล่สดไปเลย
รถรถรถท่านยังครับขออนุญาตขออนุญาตครับ
อ่ะไล่สดเลยอ่ะ
ครับ ก็ขออนุญาตด้วยครับพี่น้องเด้อนะครับขออนุญาตผ่านทางช่อง YouTube หน่อยนึงเด้อนะครับอาจจะเป็นภาพหลายๆมุมมองเนาะพี่น้องอ่ะมาซีเรียสกันเด้อครับ ไม่ซีเรียสกันเนาะครับ คือเป็น พี่น้อง นะครับบังกะยอม โดยท่านคุณแม่อาจวิยพัฒน์ นะครับได้เอื้อนพี่เอื้อนน้องไปแสดงความยินดีเอาสุขเอาลาภเอาพรเอาความ เจริญความอยู่เย็นเป็นสุขไปขึ้นบ้านใหม่ของคุณ สุพจน์ คุณสุนิสาคำมณีอยู่กรุงเทพอยู่เขตใดก็
อยู่บางไง
อยู่บางไงพะนะครับอยู่บางไงครับ
เอาไทยหน่อยนะครับ
อ่า นะครับบางไงก็ให้ เดินทางปลอดภัยคณะรถตู้เนาะอืมในบนก็ให้ มีแต่แนวดีๆคือเอาแต่แนวดีๆไปก็ไปจากบ้านโนนพยอมบ้านพืชโพดหลายๆบ้านเนาะพี่น้องนี่ครับรถตู้สองคันรถตู้เสีย ไอเลี้ยงบ้าน เมาเนาะบ้านครับเสียเลี้ยงบ้านหอบ้านแว้งพะนะเอาครับพี่น้องกันนี่ละบืนมาไกลดอก ครับอ่าผมก็อยากไปนั่นมันกลับบ่ได้ไปนั่นเด้อ นะครับ ให้ปลอดภัยให้ ครอบครัวเพิ่นเจริญเจริญพี่น้องธุรกิจต่างๆนะครับ เจริญรุ่งเรืองกันละกันเอาอวยพรอวยชัยให้ ดูดีไม่แห้งอยู่เย็นเป็นสุขนะครับมนต์หลวง ปู่หลวงตา ไปนำ ไป เป็นพิธี ทาง ตาโบราณโบราณซะเนาะครับง่ายกว่าผมอธิบายบ่ถูก ครับถือว่าเป็นพิธีกรรมหนึ่งครับผมบ่อยากว่าเป็นพิธีตั้งแต่โบราณโบราณก็สิมี เอ่อหลวงพ่อมีพระอาจารย์มีผู้เฒ่าผู้แก่ไปขึ้นบ้านใหม่ขึ้นมาเพิ่นว่าขึ้นบ้านใหม่ใส่หญ้าเต็ม เพิ่นว่า นะครับเอา ว่าตามเพิ่นกันแล้วกันนะครับอ่า ขอบคุณ พี่น้องเด้อนะครับ ที่ให้การติดตามเนี่ยบอกมาหาเจ้าของอย่างไรเด่น เออเนาะ
แม่นตัวโฆษณาพร้อมตัว
เออ นะครับพร้อมทางช่อง YouTube กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยครับ เออเป็นการ ให้กำลังใจ พนะ ว่าคือเพิ่นว่านี่แหละครับเป็นการให้กำลังใจ นะครับเพื่อจะได้ถ่ายคลิปทำคลิปต่อไปไปนะนะครับ นะครับกดติดตามกดคำว่าติดตามนั่นแหละครับ อืม คนกดต่างๆกระดิ่งกดได้อย่าบอกกดติดตามกับว่าเกินจักเสียยอดผู้ติดตาม <laughs> พี่น้องเอ้ย อ่าครับใช่ละ อืม อยากไปนั่อยู่ดอกติดตุลาทั้งบ้านด่วนอยู่ในบ่ได้ไป ไปก็ยังพ่อใหญ่ อ่างคำนนหอน้ำปกปักรักษาลูกหลานน้ำสารถเออให้ เออไปปลอดภัยกันแล้วกันไปอ่างคำลงไปเยกองลงไปเยส้ม เออลง ปักรักษาลูกหลานรักษารถ ขับไปก็ให้หอดไวๆ อากาศบ่ฮ้อนกันแล้วกัน นะครับอ่า เดินทางปลอดภัยเด้อ อ่านะครับรถเสียเรื่องครับไปปลอดภัยปลอดภัยไปปลอดภัยกันแล้วกัน ครับปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขอ่า ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทางช่อง YouTube กรุณากดติดตามให้ด้วยนะครับ กดตะกระดิ่ง มันกะ
คอยลงคอยลงมากบ่
มาเออง่ายอยู่อ่าครับ ก็ ปลอดภัยปลอดภัยกันแล้วกันเนาะครับผมขอบคุณครับผม